สวัสดีครับมาดูคู่มวยพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สิบสามนาฬิกาคู่ที่หนึ่งนะครับของการถ่ายทอดสดจะเป็นการพบกันระหว่างไม้สิทธิ์ต่อนะครับพบกับทางด้านเพชรลุ่งสิทธิ์ซ้อน้องนะครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์มาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับไม้สิทธิ์ต่อนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านอาวุธมวยครบเครื่องครับค้ำหน้าดันแทงสู้ขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมเชิงนี่ถือว่าดีนะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนเด่นนครสิทธิ์ลมหนาวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ศึกมวยดีวิถีไทยชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่เด่นนครสิทธิ์ลมหนาวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่อง ที จี เอ็น ครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับโกโก้ดาบแปงนครบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดนนทบุรีครับ มาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรลุ่งสิทธิ์สอน้องนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแทงเจ็บนะครับขวางหน้าดันแทงนะครับมีศอกเสริมศอกนี่ถือว่าคมอันตรายนะครับเหลี่ยมเข่าวงในนี่ถือว่าได้เปรียบครับมาดูที่สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนไทยยนต์วิสูตรเจริญยนต์เมื่อวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่อง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี จังหวัดชลบุรีชนะคะแนนเก้าเหลี่ยมวอปัญญาไวเมื่อวันที่หกกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่เด่นนครสิทธิ์ลมหนาวเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมวยลุมพินีครับมาดูคู่ที่สองนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำของรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสกุลชัยเอ็กซิดีคอนยิมนะครับจะพบกับทางด้านเก่งกังวานบ้านเจริญสุขนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสกุลชัยเอ็กซิดีคอนยิมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธมวยครบเครื่องนะครับเก๋าเก่าเกมต่อยแรงศอกคมนะครับใจสู้ดีบูสู้นะครับดุดันเหลี่ยมเตะตัดให้เสียทรงนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนเก่งกล้ากอกลมเกลียวเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนยอดซูซันสอโชคนิตยาเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับยอดกฤษดาปอบริรักษ์หรือว่ายอดกฤษดาลูกเหนือปัตตภีตัวเดียวอันเดียวกันนะครับเมื่อวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดมหาสารคามครับ มาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเก่งกังวานบ้านเจริญสุขนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยนี่ถือว่าดีกว่านะครับชื่อชั้นมวยนี่ถือว่าการผ่านมวยนี่เหนือกว่าทางด้านคู่ชกนะครับเหลี่ยมเข่าดักเตะดักแทงนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนเพชรมะกอกโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่อง ที จี เอ็น ชนะคะแนนน้ำเต้าทองสอบุญเยี่ยมเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่อง ที จี เอ็น ครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนยอดซูซันสอโชคนิตยาเมื่อวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกของรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านดังสอเพลินจิตนะครับจะพบกับทางด้านสอนทองสอยิ่งเจริญการช่างคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดังสอเพลินจิตนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยนี่ถือว่าเหนือกว่าดีกว่านะครับชื่อชั้นการผ่านมวยนี่ถือว่าดีกว่าครับเหลี่ยมตัวนะครับจังหวะเตะตัดล่างนี่ถือว่าทำได้ดีครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนขวานเพชรสอสุวรรณภักดีเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยราชดำเนินไม่มีผลการตัดสินนะครับดังแทงกระจับยกที่สามนะครับเทพกรเล็กสอประเสริฐยิมเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่หนึ่งธนูศึกเล็กอขวัญเมืองเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดยะโสธรครับมาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นสอนทองสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับปั้มรัดฟัดตีนี่ครับวงในถือว่าเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับได้เปรียบเจ้าบ้านหน้าเสือคนจัดนะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนสิงห์ดำศักดิ์รังสิตเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีแพ้คะแนนสถานฟ้าซากามิเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนแสนเก่งกีร่าสปอร์ตเมื่อวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยลุมพินีนะครับ มาดูคู่ที่สี่นะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับซึนามิจอชัยวัฒน์นะครับจะพบกับทางด้านเมืองไทยสอบุญเยี่ยมคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับซึนามิจอชัยวัฒน์นะครับถือว่าซ้อมอยู่กับคนจัดนะครับซ้อมอยู่เพชรพญาไทนะครับเป็นมวยเข่าปั้มเดินตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงเด้งตีนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับ อยู่ที่ว่าจะแก้ลูกศอกของเมืองไทยได้หรือเปล่านะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนฟ้านำชัยปอมงคลทรัพย์เมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดนครราชสีมาชนะคะแนนเสือสมุทรเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนรถเหล็กเจ้าทะเลทองเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเมืองไทยสอบุญเยี่ยมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงนะครับโดยเฉพาะลูกศอกนะครับมีขวางหน้าฟันศอกสลับ กระซวกเข่านะครับถือว่าทำได้ดีนะครับลูกศอกนะครับมาดูที่สามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนมนขาวชอจันมณีเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยลุมพินีแพ้คะแนนจอมพิชิตชูวัฒนะเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยราชดำเนินครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับจอมพิชิตชูวัฒนะเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่สนามมวยลุมพินีวันนั้นมาราคามาไม่สู้นะครับ
ท่านสามารถหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของมวยไทยทีเด็ดนะครับ เข้าไปที่ Google ก็พิมพ์คำว่ามวยไทยทีเด็ดเสร็จแล้วก็ search เข้าไปดูนะครับท่านจะพบหน้าเพจมวยไทยทีเด็ด ในเว็บไซต์ของมวยไทยทีเด็ดจะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคู่มวยครับไม่ว่าจะเป็นคู่มวยที่มีการปรับเปลี่ยนล่าสุดหรือราคาเรทไหลต่อไหลรองนะครับราคาแทงออนไลน์นะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับมวยรวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆครับรวมเอาไว้ในมวยไทยทีเด็ดนะครับท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ มวยไทยทีเด็ดนะครับเราเน้นมวยมาสู้รู้วงในเล่นมวยแพ้ให้ได้ตังค์ครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ขอบคุณครับ